วันเวลาเปลี่ยนแปลงหัวใจไม่
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีกับผมดรชาลอนะครับ ในช่วงของการ รีวิวตำรากฎหมายวันนี้ กระผม ภูมิใจเสนอที่จะพาท่านนะฮะไปที่ศูนย์หนังสือจุฬา เพราะว่า มันใกล้ที่ทำงานของผม <laughs> ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนะฮะ ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะครับ ก็มีหนังสือหนังหาให้เลือก เยอะเช่นเดียวกัน นะที่สยามสแควร์นะฮะท่านใดสนใจก็สามารถ ไปสอบหาได้เลยนะครับ พอไปถึงนะครับ พอตรวจเรื่องของ แต่ว่าอุณหภูมิเรียบร้อยปั๊บ ซ้ายมือนะท่านฟังครับจะมีกองหนังสือพเนินเทินทึก ซึ่งเป็นตำรา ฉบับภาษาอังกฤษนะฮะ เป็นตำรามือหนึ่งนะฮะแต่ว่าเก็บไว้นานแล้วขายไม่ออก <laughs> ขายไม่ออกก็เลยมีการมาขายนะครับลดราคาไป เช่นเดิม ของผมก็คือว่าเป้าหมายผมคือต้องการที่จะไปดูเรื่องของตำรากฎหมาย ผมชอบ จะดูเรื่องของหลักการแนวคิดทางกฎหมายมากกว่า ว่าแต่ละฉบับแต่ละพรบนั้นมีหลักการแนวคิดหรือมีทฤษฎีกฎหมายอย่างไรบ้างนะก็ไปสำรวจตรวจสอบนะครับหนังสือซึ่ง การได้อยู่กับตรงหนังสือนั้นมันเป็นอะไรที่ผมมีความสุขมาก นะได้เปิดอ่านได้ดูที่ว่าตำราเรื่องนี้หนังสือกฎหมายเล่มนี้ เขาคุยเรื่องอะไร เขามีประเด็นตรงไหนที่ให้เรานั้นได้แอบเจาะแอบขโมยอ่านบ้าง <laughs> ไม่มีตังค์อย่างเงี้ยแล้วมาเจอคดีฮะการบังคับคดีปกครองนี่ผมก็ น่าสนใจเพราะว่าหน้างานหลักเราก็คือคดีปกครอง ดังนั้น ถ้าได้เล่มนี้ไปเนี่ยมันน่าจะโอเคนะแฟนรายการท่านใดสนใจนะฮะ ซื้อฝาก สักเล่มหนึ่งให้ท่านดร.ชาญหน่อยก็ได้นะฮะ การบังคับคดีปกครองนะครับ เพราะว่า มันตรงกับสายงานผมพอดี นะ แล้วก็ดูหนังสือเล่มอื่นไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรที่ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะใส่แมสตลอด ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดด้วยนะฮะ ตำราที่นี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหนังสือของจุฬากับธรรมศาสตร์ หนังสือกฎหมายของจุฬากับธรรมศาสตร์นะครับ ส่วนมหาลัยอื่นนั้น หรือท่านใดที่จะฝากขายนั้นค่อนข้างที่จะหายากเช่นเดียวกัน นะฮะดังนั้นต้องทำใจนะฮะเพราะเขาต้องสนับสนุนตำราของมหาลัยเขาอยู่แล้วนะฮะแต่เผอิญมีธรรมศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะก็เลยถือโอกาสได้อ่าน เดินไปเดินมาครับสะดุดแต่เรื่องนี้ท่านผู้ฟัง กับเล่มนี้เนี่ยนี่กันเนี่ยกฎหมายย่อมเป็นกฎหมาย นะครับ ก็ได้อ่านคำนำซึ่งมีท่านศาสตราจารย์ดร.วรเจตน์นะครับ ท่านเขียน คำนำให้ด้วยนะ ก็ เขาเรียกคำนำหรือเปล่า นะครับที่เขียนในลักษณะของการที่กล่าวถึงเนื้อในแล้วก็ เชิดชูหรือยกย่องผู้เขียนนะเขาเรียกอะไรนะผมก็ลืมไปแล้วนะครับแต่ว่าโอเคนะครับน่าสนใจเดี๋ยววันหลัง จะเข้ามาเยี่ยมเยียนหรือท่านใดจะซื้อ ให้ท่านด็อกเตอร์นะก็ยินดีรับนะครับยินดีรับหรือสำนักพิมพ์จะให้ผมมาโปรโมทให้ก็ยินดีนะครับยินดีเลยนะครับเพราะ ยังไงนะฮะตำรา กับหมายคุณให้ด็อกเตอร์ด้านกฎหมายมาช่วยคอมเมนต์ตำราคุณด้วยนะ ผมว่า มันน่าจะ work นะ <laughs> มันน่าจะ work เช่นเดียวกันนะครับอ่ะดูตำรากฎหมายต่อนะครับ ที่เปิดดูเนี่ยนะฮะเปิดดูมันมีกี่หน้าราคาเท่าไหร่ใครแต่ง นะครับมี คำนำอย่างไรบ้าง นะครับสรุปท้ายสรุปย่ออย่างไรบ้าง นะมีบทที่5ไหม บทสรุปข้อเสนอแนะอะไรหรือไม่ นะครับเพราะเราเป็นนักวิจัยเราก็ต้องมองดูนะครับว่าการที่จะอ่านทั้งเล่มเนี่ย ไม่น่าจะเป็นผลดีอ่านบทที่1กับบทที่5เลยเราก็จะรู้นะฮะว่าอ๋อตำราเรื่องนี้เป็นการกล่าวอ้างในเรื่องใดบ้างนะครับอ่ะท่านดูนะครับบรรยากาศก็มันชวนให้ซื้อหนังสือจริงๆนะฮะ บรรยากาศใน ศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ชวนให้เราเสียตังค์มากนะ ก็ นะท่านใดมีเวลาว่าง นะครับต้องการตำรากฎหมาย ดีๆก็ มาที่ศูนย์หนังสือจุฬาเป็นอีกศูนย์หนึ่งที่ ให้ท่านได้มีโอกาสเลือกเช่นเดียวกันครับ
เพราะคนเหมือนใคร ยิ่งร้อนยิ่งหนาว ฉันไม่ปวดร้าวอะไรเลย ยิ่งร้อนยิ่งร้อน ฉันทำตัวเฉยๆคิดอะไรเลย แต่ฉันลอง